นายธันวาไกรฤกษ์อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงประเวศพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าเช้านี้ตื่นมาเห็นข่าวโครงการเสาไฟฟ้ากินรีคืนชีพอีกแล้ว ความรู้สึกแรกคือทุเรศครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนรัฐบาลออกมาประกาศว่าประชาชนพอใจการปฏิรูปประเทศในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา จริงครับที่ปัญหาบางเรื่องได้มีการแก้ไขไปจริงแต่ก็โคตรจะเล็กน้อยนึกภาพตามนะครับปฏิรูปด้าน e-service ลดการใช้สำเนาเอกสารราชการลงได้แค่ประติ๋วเดียวแต่โดยรวมยังยุ่งยากอยู่ซึ่งหากเมื่อเทียบกับเรื่องคอร์รัปชันที่เบ่งบานมาตรฐานคุณธรรมและจริยธรรมของนักการเมืองที่ตกต่ำแล้วทำไมถึงกล้าออกมาแถลงข่าวว่าประชาชนพอใจโครงการเสาไฟฟ้ากินรีนี้เปรียบได้กับสำนวนที่ว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกกระทรวงไหนกรมไหนกรรมาธิการไหนเกี่ยวข้องบ้างพิจารณาตนเองด้วยนะครับ และบอกเลยว่าหากลุงตู่ยังใช้คนแบบนี้ร่วมบริหารประเทศอยู่เลือกตั้งรอบหน้าคงไม่มีใครเอาแล้วนะครับหัวขบวนจะดีแค่ไหนแต่ลำตัวและหางชั่วทั้งหมดมันจะเป็นประโยชน์อะไร ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมามีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้ไปแล้วกว่า 7,000 ต้นผู้ชนะประมูลคือบริษัทเอกชนรายเดียวเท่านั้นนี่ยังไม่นับรวมของเทศบาลและอบต.อื่นทั่วประเทศรวมๆกันแล้วชาติจะสูญเสียงบเท่าไหร่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ไง